สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล2ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูส้มเช่นเคย มาพบกับครูส้มแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับในวิชาคอมพิวเตอร์ของครูส้มในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาเรื่องอะไร สนุกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ป่าเมฆ
ตอน เราเปิดตัวเครื่องตรงไหนกันนะ
คุณปูครับ คุณปู คุณปูครับ เอ๊ะ คุณปูไปไหนนะ ก็ไหนว่าจะเปิดซีดีสอนภาษาให้แทนดูวันนี้นี่นะ เอ๊ะ อันนี้ใช้เปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย สงสัยอันนี้จะไม่ได้เอาไว้เปิดคอมพิวเตอร์แฮะ เอ๊ะ อันนี้ใช้เปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย สงสัยอันนี้จะไม่ได้เอาไว้เปิดคอมพิวเตอร์แฮะ อันนี้ใช้เปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย สงสัยอันนี้จะไม่ได้เอาไว้เปิดคอมพิวเตอร์แฮะ เอ อันนี้ใช้เปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย
ทำอะไรน่ะแทน
คุณปูนั่นเอง แทนตกใจหมดเลยครับคุณปู
แทนยังเด็กอยู่ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เองไม่ได้นะหลาน
ทำไมล่ะครับ
รู้ไหมว่ามันอันตราย เกิดไฟดูดขึ้นมาจะทำยังไง
เหมือนในหนังการ์ตูนใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนหนังการ์ตูนนะหลาน ถ้าโดนไฟดูดแล้วก็ ต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยนะ
โอ้
วันหลังห้ามทำแบบนี้อีกนะแทน
น้องๆ ครับ น้องๆ ไม่ควรเปิดคอมพิวเตอร์ใช้เองนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอันตราย เช่น โดนไฟดูด หรืออาจทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เสียหายได้ เนื่องจากการเปิดไม่ถูกวิธี ทางที่ดีควรให้ผู้ใหญ่เปิดให้จะดีที่สุดนะครับ
ครับคุณปู่ต่อไปท่านจะไม่ทำอีกแล้วครับ ท่านขอโทษครับ
เข้าใจก็ดีแล้ว ถ้าแทนอยากรู้วิธีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวปู่จะสอนให้ แต่แทนต้องสัญญาก่อนนะว่า ถึงจะรู้วิธีเปิด แต่ก็ห้ามแอบมาเปิดเล่นเอง สัญญาได้ไหมล่ะแทน
แทนสัญญากับคุณปู่ว่าจะไม่แอบมาเปิดเองเด็ดขาด
ดีมาก ก่อนอื่น กดปุ่มเปิดที่ตัวเครื่องก่อน จากนั้นกดปุ่มเปิดจอภาพตรงนี้ที่ปุ่ม power นี่ยังไงล่ะแทน
น้องๆ ครับ ปุ่ม power บนตัวเครื่องมีไว้สำหรับเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
รู้แล้วว่าเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ยังไง แต่จะมาเปิดคอมพิวเตอร์เล่นเองได้ไหม
ไม่ได้ครับ ทุกครั้งที่แทนจะเล่นคอมพิวเตอร์แทนจะให้คุณปู่ หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ครับ
เก่งมากหลาน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆการ์ตูนสนุกไหมคะ หลังจากดูการ์ตูนจบเรียบร้อยแล้ว เด็กๆพอจะจำวิธีการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะลูก ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องกัน ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตรวจสอบปลั๊กไฟว่าเสียบหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เสียบนะคะ จะต้องเสียบปลั๊กให้เรียบร้อย แต่ขั้นตอนนี้ เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนเสียบให้นะคะลูก ต่อไปขั้นตอนที่2 ให้กดปุ่มเปิดเครื่องที่ CPU แบบนี้นะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ กดปุ่มเปิดนะคะที่มอนิเตอร์จอภาพ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์จะเริ่มทำงาน ให้เด็กๆนะคะ รอจนกว่าคอมพิวเตอร์จะเปิดเสร็จ จึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ บริเวณหน้าจอนะคะ เราจะเรียกว่าเดสก์ท็อป ส่วนรูปภาพเล็กๆบนจอ ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าไอคอน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมต่างๆนั่นเอง เมื่อเด็กๆใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปิดคอมพิวเตอร์กันนะคะลูก 4 นะคะ ให้ปิดโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ให้เรียบร้อย ก่อนการปิดเครื่องนะคะ 5 คลิกปุ่ม Start ที่อยู่มุมล่างซ้ายของจอแบบนี้ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ คลิกปุ่ม Shutdown หลังจากนั้นนะคะ คอมพิวเตอร์จะทำการปิดตัวเองลงนะคะ และหน้าจอก็จะดับนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์กันด้วยนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายให้ถอดปลั๊กให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้ก็เช่นเคยนะคะ เด็กๆควรจะให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยถอดปลั๊กนะคะลูก จะได้ไม่เกิดอันตรายกับเด็กๆนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆมาพบกับครูส้มได้ใหม่นะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์เวลาเดิมในสัปดาห์หน้านะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปเหมือนเดิม มีพี่แบ่งปันรอเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ครูส้มไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตอนที่ 12 สนุกสนานในงานแข่งกีฬาสี
รายการต่อไปจะเป็นการวิ่งแข่ง ขอให้นักกีฬาทุกคนเข้าประจำที่ได้เลยครับ
สู้เขานะแบ่งปัน
โอ้โห นักกีฬาสีเขียวออกตัวได้เร็วมากเลยครับ โอ้เร็วจริงๆเลย แต่นักกีฬาสีฟ้าให้ speed ตามมาติดๆเลยครับ แต่นักกีฬาสีเขียวก็ไม่ยอมครับเร่ง speed ขึ้นมาเหมือนกัน โอ้โห สูสีกันทั้งคู่เลย ดูไม่ออกเลยครับว่าสีไหนจะถึงเส้นชัยก่อนกัน
เร็วเข้าแบ่งปัน
โอ้สีเขียว speed ขึ้นมา แล้วก็เข้าเส้นชัยแล้ว
เย้สุดยอดไปเลย
เก่งมากจ้าเด็กๆ ครูต้องขอบใจทุกคนเลยนะที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้สีเขียวชนะเลิศในการแข่งขันปีนี้ เอาละจ้าทุกคน ครูขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ 1 2 3
คุณครูครับ แล้วเราจะเอารูปที่ถ่ายไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ได้ยังไงเหรอครับ
มาจ้า เดี๋ยวครูจะพาไปรู้จักกับวิธีนำข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์กันนะจ๊ะ เครื่องคอมพิวเตอร์ในสมัยนี้ ถ้าเด็กๆสังเกตดูจะเห็นว่ามีช่องเล็กๆอยู่ ตรงนี้นะจ๊ะ เราเรียกช่องนี้ว่า ช่องต่อ USB เป็นช่องที่เอาไว้ต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ตัวอื่นๆได้จ้ะ
ในปัจจุบัน อุปกรณ์มากมายสามารถต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ได้โดยผ่านทางช่องต่อ USB เช่น สแกนเนอร์ คีย์บอร์ด เมาส์ แฟลชไดรฟ์ กล้องถ่ายรูป และอื่นๆอีกมากมายครับ
วิธีการต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ เราต้องมีสายต่อเสียบเข้ากับช่องต่อ USB เท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้แล้วจ้ะ ทีนี้เราก็สามารถเอารูปหรือวิดีโอที่ถ่ายไว้ไปเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้แล้ว
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายสำหรับชั้นอนุบาล 2 เทอม 2 แล้วนะครับ แบ่งปันกับเพื่อนๆ ก็ต้องขอลาไปก่อนล่ะ ไว้พบกันใหม่ในชั้นอนุบาล 3 และในรูปแบบของซีรีส์ครับ ตอนนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พิวเตอร์มหัศจรรย์ มนุษย์สร้างมันขึ้นมา ให้ช่วยเราคิด ให้ช่วยเราทำ ให้ช่วยเราทำเรื่องราวนานา จะให้คอมช่วยต้องรู้จักใช้ ใช้คอมไม่ง่ายแต่ไม่ยากหนักหนา มาเรียนคอมพิวเตอร์กับเอดูคิด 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 จะได้ใช้ไม่ผิดเอามาเลยมา มาเรียน มาเรียน มาเรียนคอมพิวเตอร์ มาเรียน มาเรียน มาเรียนคอมพิวเตอร์